เป็นเกาต์ปวดบวมแดงตามข้อ ข้ออักเสบ มีภาวะไตเสื่อมกรดยูริกสูง อย่าปล่อยไว้การทานอาหารแสลงเข้าไป ซึ่งผู้ที่เป็นเกาต์อยู่แล้ว เมื่อทานเข้าไปอาจทำให้กำเริบได้ เช่นอะไรบ้างนะคะ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การทานสัตว์ปีกเครื่องในสัตว์ อาหารทะเลและผักทอดยอดต่างๆ เมื่อเราทานไปแล้ว อาจเป็นตัวกระทุ้งที่ทำให้ค่ากรดยูริกในเลือดสูง ซึ่งอาหารเหล่านี้มีพิวรีนทำให้เรามีอาการปวดแดงแสบร้อนอย่างกระทันหันได้ค่ะ วันนี้เปิ้ลมีตัวช่วยมาแนะนำสำหรับใครที่เป็นเกาต์และปวดเกาต์อยู่ ตัวนี้ค่ะ ชื่อว่าดีเกาดีเกาช่วยในเรื่องลดค่ากรดยูริก ลดอาการปวดบวมตามข้อ บำรุงไตฟื้นฟูไต
มีอาการปวดบวมนะครับ ไม่สามารถจะเดินเหินได้
ค่ะ
ผมต้องใช้รถเข็นนะครับ ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ ทุกวันนี้ก็สะดวกดีขึ้นแล้วครับ ผมได้ทานดีเกา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อาการก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น ผมสามารถเดินโดยไม่ต้องใช้รถเข็นแล้วครับ
ค่ะ
ปวดบวมที่เท้าก็ไปหาหมอ ปรากฏหมอบอกว่าเป็นโรคเกาต์ครับ ผมเห็นในโทรศัพท์มามีโฆษณาสมุนไพรดีเกาต์ครับ ผมก็เลยซื้อมาทานครับผมอาการปวดดีขึ้น ปวดก็น้อยลง ก็เลยสั่งมาทานเรื่อยๆครับ